มาต่อที่ข้อ 6 กันเลยนะคะ ข้อ 6 นะคะ โจทย์มีอยู่ว่า Your friend invites you to a party tonight, but you have already made an appointment with your boyfriend. น้องจะพูดว่ายังไง A. Please invite me again. B. See you at the party then. C. I'm afraid I can't make it. หรือว่า D. I would love to. โจทย์นะคะมีอยู่ว่า เพื่อนของน้องใน invite คืออะไรคะ เชิญใช่ไหมคะ น้องไปงาน party ค่ำนี้ค่ะ คืนนี้ แต่ว่าน้องเนี่ยมีนัดหมายกับแฟนของน้องแล้ว น้องจะพูดว่ายังไงดีน้องจะพูดว่า โอ้ไปไม่ได้ถูกไหมคะ หรือว่าขอโทษนะ ไปไม่ได้จริงๆอ่ะน้องก็ต้องมาดูว่า choice ไหนพูดออกมาแบบนี้ มาดูข้อ A ก่อน ข้อ A นะ Please invite me again เอาอะไรคะ ช่วยเชิญฉันมาใหม่อีกครั้งนะ แต่ว่าคือว่าข้อน้องว่าข้อนี้มัน make sense ไหมคะ ช่วยเชิญน้องมาใหม่อีกครั้ง อย่างเงี้ย แต่ว่าเขากำลังเชิญน้องอยู่อย่างเงี้ย มันก็ไม่น่าจะถูก ถูกปะก็ตัดข้อนี้ไปก่อน มาดูข้อ B กันค่ะ See you at the party then. See you at the party then. เอ้ย งั้นเจอกันที่ปาร์ตี้จ้ะ เจอกันที่ปาร์ตี้แล้วกันนะ อย่างเงี้ย แสดงว่าน้องไปใช่ไหมคะ แต่ว่าจริงแล้วน้องเนี่ย had already made an appointment นะคะ ก็คือน้องมีนัดแล้ว ถูกปะ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องก็ไปปาร์ตี้ไม่ได้ถูกไหม เพราะฉะนั้นน้องบอกว่า เออ ไปเจอกันที่ปาร์ตี้เนี่ยก็คงไม่ได้อะมาดูข้อ D กันก่อนแล้วกัน ข้อ D นะ พูดว่า I would love to. I would love to เนี่ย มันเป็นประโยคที่แปลว่าอะไรคะ ได้เลย ประมาณว่าน้องเนี่ยตกลงจะไปงานอะปะเพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อนี้ก็ผิดอีกปะเพราะไม่งั้นถ้าน้อง I would love to นะคะ น้องก็จะไปทะเลาะกับแฟนของน้องได้นะคะ ว่าถ้าเป็นข้อ C นะคะ ซึ่งเป็นข้อที่ถูกต้องเนี่ย I'm afraid I can't make it. I'm afraid I can't make it. I'm afraid แปลว่าฉันกลัวใช่ไหมคะ I can't make it ฉันไม่สามารถทำมันได้อะ ก็แปลประมาณแบบว่า เออฉันคิดว่าฉันคงไปไม่ได้อะนะ อย่างเงี้ย feel ว่าฉันกลัวว่าฉันคงทำมันไม่ได้ ก็ feel ประมาณแบบว่า ฉันกลัวว่าฉันคงไปไม่ได้อะ มีแฟนกับแฟนแล้วอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้องๆค่ะ น้องๆคงอยากรู้ว่าสมมุติว่าน้องต้องการจะปฏิเสธเนี่ย นอกจากน้องจะพูดว่า I'm afraid I can't make it ซึ่งอยู่ใน choice ข้อ C แล้วเนี่ย น้องจะสามารถพูดคำไหนได้บ้าง Reject แปลว่าอะไรคะน้อง reject หรือ decline นะคะ สองคำนี้แปลว่าอะไรคะน้องๆ แปลว่าปฏิเสธถูกปะ Invitation แปลว่าอะไรคะ คำเชิญถูกไหม ถ้าน้องจะปฏิเสธคำเชิญ น้องจะพูดอะไรได้บ้าง น้องอาจจะพูดว่า Oh, I'm afraid I'm not free tonight. I wish I were free. I wish I didn't have any plan. Yes, I would love to. I wish I would know about it earlier or sooner. I'm afraid I can't. Perhaps another time. I'm sorry.
A prior engagement tonight. ดูประโยคแรกนะคะ I'm afraid I'm not free tonight นะคะ ก็แปลว่า ฉันเกรงว่าฉันคงไม่ว่างนะคะคืนนี้ ส่วนประโยคที่สองนะคะ I wish I were free นะคะ ก็เป็นประโยคแบบ if clause ใช่ไหมคะ I wish I were free หรือว่า I wish I didn't have any plans เป็นประโยค if clause ที่ตรงข้ามกับความเป็นจริงใช่ไหมคะ ก็แปลว่า ฉันหวังว่าฉันคงจะว่างนะแสดงว่าไม่ว่างถูกไหมคะ หรือว่า I wish I didn't have any plans ฉันหวังว่าฉันคงไม่มีตารางเวลาอะไรแต่ว่าจริงแล้วน้องมี plan อยู่แล้วใช่ไหม ว่าอาจจะพูดว่า Yes, I would love to. I wish I knew about it earlier หรือว่า I wish I know about it sooner โอ้ยฉันอยากไปมากเลย ฉันหวังว่าฉันน่าจะรู้เกี่ยวกับมันเนี่ย ก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะ ก็เป็นวิธีการปฏิเสธที่ดูนุ่มนวลดีเนาะ Earlier sooner แปลว่าอะไรคะ ก่อนหน้าใช่ไหมคะ I'm afraid I can't. Perhaps another time. แปลว่าอะไรคะ ฉันเกรงว่าฉันคงไปไม่ได้แล้วค่ะ บางทีคงเป็นตอนอื่นนะคะ เป็นครั้งหน้าแล้วกันนะคะ Perhaps แปลว่าอะไรคะน้องๆ แปลว่าบางทีนะคะ ว่าอาจจะพูดว่า I'm sorry, but I have an prior engagement tonight นะคะ prior นะคะ adjective นะคะ แปลว่าก่อนหน้านะคะ ขอโทษนะ แต่ว่าฉันมีนัดก่อนหน้านี้ของคืนนี้อาจจะพูดอย่างนี้ได้ ว่าถ้าน้องต้องการจะตอบรับคำเชิญ accepting invitation จะพูดว่าอะไรบ้างคะน้องๆ อาจจะพูดเหมือนในโจทย์นะคะ I would love to. That's very kind of you. Yes, with pleasure.
ว่าพูดง่ายๆว่า great idea ก็ได้ค่ะ พูดว่า I would love to, that's very kind of you, yes, with pleasure หรือว่า great idea นะคะ แปลว่า โอ๊ย ยินดีมากเลยอย่างเงี้ย ประมาณนี้ค่ะ